สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาที่
น้ำตกโคนดาดฟ้า
อะไรมึงโคนดาดกว่า
ดาดกว่าไม่ใช่โคน
โคนดาดกว่านะแนะนำโดยวันนี้พี่หลวงเอกแววับพาเรามาเที่ยวแคมปิ้งในป่า
บรรยากาศรอบๆนะครับตอนนี้เราอยู่กันในป่า
ใช่ไหม
คุณตกกันวันนี้
ตอนนี้บรรยากาศเป็นใจในการมาแคมปิ้งนะครับ
คนตกใช่ไหมแต่ว่า
อุปสรรคมั่งนะครับแต่ทีนี้เป็นทีที่ยังไม่เปิดให้ประชาชนทั่วไปเข้าชมนะครับ ซึ่งจะมาได้เฉพาะที่ม่านในพื้นที่นะครับทีนี้ติดเขต ตำบลตับจ้างนะครับอำเภอนาตาวีจังหวัดสงขลานะครับซึ่งเป็นน้ำตกโตนดาดกว่านะครับซึ่ง อยู่ติดกับรอยต่อของ ตำบลประกอบนะครับผม
บายบายเลยนะ
ปาติมานปาลัน
ปารันค่ะปารันมาจากเกาะพะงันนะคะฝนตกแซกแซกแล้วว่าได้แรงพี่น้องเออนี่หม้อหุงข้าวนะคะเราก็ บัดบานบ้านกันเลยค่ะบานบ้านนะคนเตือนเตือนคนบ้านบ้าน
เดี๋ยวเราไปทำกับข้าวกินกันแล้วก็หากิจกรรมสนุกสนุกเล่นที่น้ำตก
โคนโอ้ต้นงาช้าง
โตนดาดฟ้า
โต้นโต้นดาดฟ้า
ไอ้โจอ่ะไปเดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อ
โอเค
รักคุณเสียยิ่งกว่าใครมอบกล่องดวงใจเอาไว้ที่คุณ ห่วงคุณเอาเสียยกใหญ่
สำหรับอาหารแคมป์วันนี้มาม่าใส่หมูง่ายๆนะฮะเราก็ตอนแรกเราก็ต้มน้ำไม่เดือดต้มน้ำไม่เดือดเสร็จเราก็เอามาม่ามาใส่ใส่ไอ้มาม่าพองไม่ต้องตามอ่ะพองเหมือนอะไรกับพองอะไรก็ถึงก็พอพองเสร็จแล้วเราก็ก่อยก้าวเครื่องใช่ไหมแล้วก็ใส่ใส่โกกแล้วก็หมูไอ้มันซุกพอซุกแล้วก็วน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 เสร็จแค่นั้นเลยก็กินเลยจบ การอยู่ในป่าใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่
การอยู่ในป่าเราก็มีแคมป์นะมีแคมป์มีเตากันฝนด้วยใบตองจ่ายวัสดุจากธรรมชาติแล้วก็มีการต้มน้ำสำหรับข้าวยางหมู
อยู่เกน้ำตกกัน
ไปกำกุมเราเหรอไม่ใช่เหรอ
ใช่
เราเอาอยู่ในอยู่ในป่าเขากำกุมก่อน
อยู่ในป่าอย่าลงเขาลงป่าถ้าหลงเราก็มาเลย
ว้าใส่กู
ถ้าเขาไม่รักก็มารักโบเราได้นะเจี๊ยบ
ไปลงป่าไปดูน้ำตกกันนะ
โอเค
โอ้โห ลงดูน้ำตก บรรยากาศดูปีร่วมเองมาชวนไปเลยดู โอ้ยเองเองเลยคนนี้ใจไหมอ่ะร่วมเองไปวักใจไหม
เอาอยากเจอนักเลงนาวีว่ะ
อยากเจอนักเลงนาวีเดี๋ยวมันก็โดนตีนหรอกโอ้ยจ้างไหม
ไม่ดินี่ ไม่แต่เว้ยไปนะ
อย่าวีนแม่ แม่อย่าวีน
มาเม ขึ้นมาแม่ วันนี้มาทำไร มึงมาทำไรแต่นี่ยังต้องมาห้าใกล้
วันนี้มา
มึงนี้กูมาเล่นปูในป่าเหรอ ปาดอ่ะแม่ แม่ โอ้โหแม่โอ้ยอย่าแม่ แม่โอ้ย วันนี้เราก็ เดินมานะครับเราจะไปขึ้นไปน้ำตกอ่าตูนเพดานใช่ไหมตูนดาดฟ้า
ครับผม
เราจะเดินไปน้ำตกตูนดาดฟ้าถึง ระหว่างทางที่เราเดินไป นะครับที่เราเดินไปก็ทุลักทุเลพอสมควรแต่ว่าเราก็จะพาไปจนถึงนะตอนนี้เราเดินมาถึงครึ่งทางแล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อนะ ตอนนี้ก็ทางก็เดินไปเรื่อยๆก็ทีมงานก็ ทางไปเรื่อยๆทางไปเรื่อยๆ ขึ้น ภูเขามาถึงยอดแล้ว
มาขึ้นไปขึ้นมาเลยลุกลุกจังหวะไปขึ้น
ทีนี้ทีเดียวรายการเดียวใช่ไหมทีมาครั้งแรก ทีมาใต้ตั้มไอ้ครั้งแรกก็ต่างทุลักทุเลมาหน่อยนะเดินมาปากแม่
โอ้ย
แม่นี่ทุกทีเลยนะเดี๋ยวปักให้ตกน้ำเลย
นะวันนี้เออน้ำตกอะไรเนี่ย
โตนดาดฟ้า
มีตีพื้นที่ช่วยมาขึ้นมามีไอ้กลางเส้นกัน
เอาตรงไหนอ่ะ
งัวข้างล่าง
เราทำอะไรกันมั่งกิจกรรม
อย่างหมู
โอ้ย
อย่าง
ตาแก้กับตาแก้กินอะไรอ่ะตากอกไก่
ใช่ก็ไอ้ไอ้ตะแกกินยา
เลยทำไมอ่ะความสวยเรายังเป็นธรรมชาตินะทุกอย่างยังเป็นธรรมชาติเหมือนเดิมยังไม่มีการปรุงแต่งใดๆเพราะว่ายังไม่ได้เปิดให้ใครเข้ามา ใช่ไหมไม่ได้มาเที่ยวต้องคนที่รู้จักแล้วก็คนในพื้นที่ฟ้ามาเท่านั้นถึงจะมาถึงได้ใช่ไหม
ถ้าใครอย่างม้วนคือได้เลย
แต่ตั้งแต่อย่างกุ้งต้องไป
เสือกุ้งมาเลย เสือกุ้งมาเลยมีมีไฟสำรองอะไร
มีไฟสำรอง
มีไฟสำรองมีกางเต็นท์
มีไฟสำรองมีหัวสำรองนี่ โอ้ยโอ้ย
ใช่ไหมเออ
ใครเนี่ย เอาเลยครับเดี๋ยวไอ้ปีลูกเอกช่วยแนะนำสถานที่นี้นะครับถ้าใครสนใจที่จะมา
สถานที่แห่งนี้นะครับเป็นสถานที่โรยโตระหว่างตำบลประกอบกับตำบลตับจางนะครับซึ่งวันนี้เราก็มากับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ก็คืออบตน้ำเต้านะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลที่นี่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นใครจะมาเที่ยวนะครับติดต่อมาได้นะครับยินดีประสานงานได้นะครับซึ่งบางครั้งลุงเองไม่ได้มาแต่ว่าประสานให้นะครับในการขึ้นมานะครับจะมี ทีมานก็บริการอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นรถโฟวินก็ต้องใช้รถโฟวินนะครับพี่น้องในการขึ้น นะครับสัมภาระต่างๆติดต่อกันมาก่อนมากี่คนไหนได้บันปือมากางเต็นท์กี่วันกี่คืนติดต่อมาได้นะครับที่โรงเอกนะครับผมยินดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับน้ำตก
วันนี้
โตนดาดฟ้า
โยดครับวันนี้
โยดตาเลย
ไม่ต้องไปไกลเลยใครอยู่
ตลอดไกลขึ้นมานะเราก็ตลอดตลอดตลอดกันมาแล้วเรานั่งรถกันมาใช่ไหมโอ้มาตั้งลุกโอ้โห พอพอ พอนั่งรถมาทุกไม้ยางขึ้นมาเออทุกมาทุกเร็วกิ่งไม้ขีดมาเลยเลยเลย แต่ลำบากใช่ไหมอ่ะทุกนั่งรถมาเมื่อมามาข้ามกวางกันเลย
นะครับวันนี้
ก็ก็ฝากไว้กันนะครับสำหรับช่องสุขใจขวัญใจ
ใจทุกคน
อ่าแล้วก็ช่อง
แหนมธรรมดาไม่ใส่ไข่
ไปเร็วๆพอป่าแล้วบ้านแม่
ป่าแล้วปั่น
อีนอนในป่า
ใหญ่ใจโอ้ไม่
ตามเลยเทียงเทียงทุกที่
ไปไปเลยแก้แก้ไปได้ นี่นะครับเราไม่รู้เลยฉันมั้งอ่ะ
หลังจากที่เรา
คือเมียมั้งอ่ะ
โอ้ยมือเลยโอ้ยใส่โอ้ย ใส่โอ้ย
เนี่ยครับคนทางก็เป็นแบบนี้นะครับตลอดการที่เดินมานี่เราก็กำลังเดินกลับนะครับ โอเค
ไอ้นั่นแหน่เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่งแม่งได้โชว์
อ่ะหน้าภาคก็มีอ่ะเหลือแล้วมึง นี่แล้ว
โรคคุบลาว
ลอกอะไร